หกวิธีในการที่รักษาให้เฮาอกหักให้เฮาได้หายได้เร็วที่สุด จากอาการอกหักของเฮาเนาะวิธีที่หนึ่งก็คือว่าเฮาต้องยอมรับความจริงเนาะยอมรับความจริงว่ามันจบลงแล้วเคารพการติดใจของเขาเจ้าบ่ว่าสิเป็นสามีภรรยาของเฮาสู้แฟนของเฮาก็อย่ายอมรับความจริงข่อยฮู้ว่ามันมันเว้าง่ายแต่มันยากแต่ข่อยผ่านจุดนั้นมาแล้วเฮายอมรับความจริงเมื่อใดที่เฮายอมรับความจริงได้เฮาสิพยายามทำใจได้ move on ได้เร็วขึ้น และข้อสองเนาะคันว่าเฮาอยู่ไกลจากพ่อจากแม่เฮาได้เวลาที่เฮากลับไปหาครอบครัวของเฮาใช้เวลากับครอบครัวของเฮากลับไปหาเพิ่นเฮายังมีคนที่อยู่เบื้องหลังฮักเฮาบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่เฮาพี่น้องเฮาพ่อตู้แม่ตู้เฮายังอยู่เบื้องหลังเฮาก็ได้ถือโอกาสนี้ดีคือกันเฮาได้กลับเวลาไปหาเพิ่นไปยามเพิ่นและใช้เวลากับเพิ่นแล้วข้อสามเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการที่เฮ็ดให้เจ้าทำใจได้เร็วที่สุดนั่นก็คือบล็อกทุกอย่างการติดต่อของสามีเก่าของเจ้าแฟนเก่าของเจ้าเบอร์โทร Facebook หรืออีหยังก็อย่าบ่จำเป็นที่เจ้าต้องแบบว่าพยายามไปติดตามไปส่องกับเจ้า ข่อยฮู้ว่าการที่เฮาอกหักมันสิเป็นวนลูปมันยากในทำอิฐที่เฮาต้องเฮ็ดถ้าเจ้าเฮ็ดผ่านไปได้สองทิศเข้าทิศที่สามเจ้าสิรู้สึกว่าเจ้ารู้สึกว่าโล่งแล้วมันทำได้ มันยากในอาทิตย์แรกที่เฮาต้องก้าวไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อบล็อกทุกอย่างการติดต่อช่องทางบ่ว่าสิเป็นการติดต่อช่องทางใดก็อย่าเฮาบล็อกทุกอย่างบ่ต้องไปส่องบ่ต้องไปนั่นไปนี่พยายามโฟกัสแต่ครอบครัวของเฮาแล้วมันสิเฮ็ดให้เจ้า move on ได้ทำใจได้เร็ว สี่ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ผ่านมาเฮาอาจจะเป็นแม่เหย้าแม่เฮือนอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะเฮาบ่ได้เบิ่งแยงตัวเองบ่ว่าสิเป็นน้ำหนักของเฮาเพิ่มขึ้น สิวฝ้าของเฮาเพิ่มขึ้น หรือว่าเฮาบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาของเฮาเพราะว่าเฮาใช้เวลาในการเบิ่งแยงสามีเบิ่งแยงลูกของเฮาเฮาก็คิดว่าเออมันก็ดีคือกันเฮาได้เอาเวลานี้กลับมา ลดน้ำหนักของเฮาคันว่าผู้ใดผอมเนาะเฮาก็เพิ่มน้ำหนักของเฮาขึ้นมาให้มันอวบขึ้น เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเปลี่ยนทรงผมของเฮาแล้วก็พยายามแต่งหน้าแต่งตาอีหยังขึ้นบ่มีไผฮักเฮาแล้วได้เฮาต้องฮักตัวเอง มันได้เวลาที่เฮาต้องกลับมาฮักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเองคันมื้อใดที่เจ้าเห็นคุณค่าของตัวเองของเจ้าแล้วหั่นนะและมื้อนั้นเจ้าสิทำใจได้เร็วและก็ง่ายที่สุด ในการทำใจ แล้วก็ข้อห้าก็คือว่าการที่เฮาบ่ปิดกั้นตัวเองเนาะข้อยบ่ได้บอกว่าให้เจ้าต้องเขี่ยวมีแฟนใหม่ไวๆนี่แต่ว่าเฮาก็บ่ปิดกั้นตัวเองคันมีคนเข้ามาลมมาจีบมานั่นมานี่เฮาเฮาก็ต้องเปิดใจรับเอาแล้วบางเทื่อก็ต้องออกเดทเนาะออกเดทก็คือว่าไปกินข้าวไปทำความรู้จักบ่ปิดกั้นตัวเอง แต่ก็บ่ต้องฟ้าวเร่งเกินไปว่าต้องมีแฟนเดี๋ยวนี้ต้องแต่งงานเดี๋ยวนี้บ่เฮาก็ค่อยเป็นค่อยไป แต่มันสิเฮ็ดให้รักษาใจของเฮาหั้นนะมันดีขึ้นและเฮ็ดให้เฮาเห็นคุณค่าของตัวเองว่าบ่ สามีเก่าเฮาแฟนเก่าเฮาบ่สนใจเฮาแล้ว แต่ก็ยังมีผู้ใหม่ที่เขายังเห็นคุณค่าในตัวเฮาพยายามบ่ด้อยค่าตัวเองเจ้ามีค่า เจ้ามีค่าหลายยังมีผู้อื่นอีก หลายคนที่ต้องการเจ้า เพียงแต่เจ้ายังบ่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองเจ้า แล้วก็ข้อหกกับพยายามเฮ็ดกิจกรรมใหม่ๆที่ท้าทายจากปกติเฮามีสู้มีแฟนเฮามีครอบครัวแล้วเฮาบ่สามารถเฮ็ดได้เนาะก็คือว่าการไปเที่ยวต่างแขวงบ่ท้าทายไปเที่ยววังเวียงบ่เราไปเที่ยวหลวงพระบางบ่ไปเที่ยวคนเดียวหรือไปเที่ยวเป็นหมู่หรือไปเที่ยวเป็นครอบครัวกิจกรรมที่เฮาบ่เคยเฮ็ดอีหยังที่มันท้าทายเฮาอยากไปปีนเขาบ่เฮาอยากไปเฮียนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในสิ่งที่เฮาสนใจบางคนมักอันแต่งกินเนาะเฮ็ดขนมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮาก็สามารถไปเข้าคอร์สเฮ็ดอาหารการกินเฮาก็ได้เจอหมู่ใหม่ผู้ใหม่แล้วบางคนสนใจในภาษาอังกฤษเฮาก็สามารถไปเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เจอหมู่ใหม่ผู้ใหม่มันเฮ็ดให้เฮา up level ของตัวเองขึ้นมาเฮาแปลว่าพัฒนาตัวเองเฮาขึ้นเฮาบ่ย่ำอยู่บนเก่าข่อยฮู้ว่ามันเจ็บเสียใจแต่เฮาบ่พยายามแต่ย่ำอยู่บนเก่าเฮาพยายามว่าเฮาต้องพัฒนาตัวเองขึ้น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 ให้มันดีกว่าเก่าบ่เพื่อไผเพื่อโตเฮาเอง ค่อยหวังว่าคลิปของข่อยสิเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังอกหักเนาะ อ่าเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเฮาเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าข่อยสิพยายามมาอัพเดี๋ยวนี้สิเปลี่ยนอันคอนเทนต์ใหม่สิมาอัพเกี่ยวกับการอกหักแล้วก็การทำใจไปเรื่อยๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย